มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาดูในสังคมออนไลน์ครับถือว่าเป็นเหตุที่เศร้าสลดแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันผ่านสื่อออนไลน์ค่อนข้างมากครับถึงกรณีที่ค่านิยมของวัยรุ่นในปัจจุบันในการใช้สื่อออนไลน์ครับแต่ว่าเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นคือเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับมีน้องเยาวชนวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับมี2คนด้วยกันแล้วเพจนะครับแฟนเพจที่เขานำมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ปลดปล่อยนะครับได้เผยแพร่ภาพหนึ่งนะครับซึ่งชาวสังคมออนไลน์ให้ความสนใจโดยเฉพาะ status การอัพ status ของ Facebook ตัวเองขึ้นใน status นะครับปรากฏว่าเป็นการพูดเป็นการด่าบุพการีเป็นการด่าแม่นะครับซึ่งเด็กคนนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับเด็กหญิงคนดังกล่าวได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวด่าพ่อแม่ของเธอเองแล้วก็รูปภาพที่นำมาขึ้นเนี่ยนะครับก็จะพูดในทำนองที่ว่าอย่ามาตะคอกเสียงใส่นะครับอย่ามาตะคอกเสียงใส่แล้วก็คำหยาบนะครับไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วข้อความอีกข้อความหนึ่งก็เช่น ไม่ให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ลูกทาสอะไรต่างๆแต่ใช้ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายรวมถึงอีกคนหนึ่งเขาก็พูดนะครับเขาก็โพสต์ผ่าน Facebook ในเรื่องราวส่วนตัวนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นการระบายอารมณ์นะครับเป็นการระบายอารมณ์ผ่าน Facebook แต่ว่าถ้อยคำหยาบต่างๆเนี่ยนะครับมีการพูดออกมาอย่างเช่นทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าที่จะทำให้เกิดมาเป็นลูกอันนี้ผมพยายามที่จะใช้ข้อความที่มันซอฟต์ลงมาแต่ถ้าใครได้อ่านหรือว่าได้เห็นจริงๆเนี่ยคือจะเป็นการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายมากซึ่งสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือว่าสิ่งที่การมาด่าบุพการีผ่านทางสังคมโซเชียลออนไลน์แบบนี้มันสะท้อนอะไรบ้างสะท้อนถึงครอบครัวสะท้อนถึงความคิดของเด็กคนนี้เป็นการแสดงความรู้สึกนึกคิดออกมาที่ผ่านสื่อที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยเรารับไม่ได้โดยเฉพาะในบรรดาระดับผู้ใหญ่นะครับก็จะรับไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เยาวชนไม่ควรจะนำเอาเยี่ยงอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่งในการด่าทอเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของค่านิยมของวัยรุ่นรวมถึงเรื่องของพฤติกรรมของวัยรุ่นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลัง ติดต่อนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับทางผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับเราจะไปพูดคุยกับนายแพทย์สุริยเดว ทริปาตรีนะครับผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นการด่าทอบุพการีด่าทอพ่อแม่ผ่านทางสื่อออนไลน์คุณหมอมองว่าเรื่องนี้มันจะต้องมองกันที่ผู้ปกครองหรือว่าหันมามองกันที่เด็กครับหรือว่าต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเนี่ยเราจะควรหาทางออกหรือว่าวิเคราะห์พฤติกรรมของเยาวชนวัยรุ่นที่ทำแบบนี้กันยังไงครับ
ครับคืออันที่หนึ่งเนี่ยหมอเข้าใจว่าในส่วนนี้เนี่ยสังคมคงจะต้องหันกลับมาตั้งสติพอสมควรนะฮะเชื่อมั่นว่าเวลาที่เราตั้งสติดีๆแล้วไม่ใช้อารมณ์ในการที่จะโต้ตอบกันไปมาเนี่ยเราจะเริ่มในการที่จะมองหาทางออกร่วมกัน
ครับ ครับ
เอาตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าการดูหาทางออกดูซิว่าสาเหตุเกิดจากอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เหตุและปัจจัยที่ทำให้เด็กมีพฤติกรรมหรือการแสดงออกถึงในลักษณะอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น และปฏิกิริยาเนี่ยมันจะสามารถจะต้องมีบุคคลที่สามที่เด็กเองก็เคารพแล้วก็รวมไปจนถึงพ่อแม่เองก็ไว้วางใจ เป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกันแล้วก็จะทำให้เกิดการพูดคุยในลักษณะที่เป็นบวกบวก
ครับ
ในขณะเดียวกันเองเนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียนี้เป็นอันที่ต้องระมัดระวัง เรื่องใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าสังคมคงจะต้องได้รับการเรียนรู้นะ
ครับ
ว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องราวของส่วนตัวเรื่องไหนที่สามารถเผยแพร่ได้ซึ่งเรายอมรับว่าหลักสูตรรู้เท่าทันสื่อเองหรือการที่จะทำให้เกิดจริยธรรมในการใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นั้นเนี่ยในวงกว้างตอนนี้เนี่ยเรายอมรับว่าจำกัดมาก
ครับ
แล้วก็ยังเรียนรู้หลักต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งซึมซับไปจนถึงเด็กวัยรุ่นเองก็ตามนะพื้นที่ในการเรียนรู้พวกนี้ก็ยังน้อยอยู่
ครับ ฮะ
เวลาที่เด็กก้าวเข้าไปสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยเขาจะคิดถึงข้างหน้าไม่ออกว่า
อืมฮะ
เมื่อโพสต์เข้าไปแล้วเนี่ยผลกระทบที่ตามกลับมาเนี่ยมันมีมากกว่า
ครับ
สิ่งที่อาจจะแก้ปัญหาด้วยอารมณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นไป
ครับ
ครับ
ครับตรงนี้เราเรียกว่าภาวะอารมณ์ล้วนๆเลยที่ระบายกันออกมา
ใช่ครับก็อยากที่จะเรียกร้องอีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างโครงการที่หมอทำเองเรื่องของต้นทุนชีวิตเด็กและเยาวชนไทยนี่อันนี้เป็นเรื่องราวของจิตสำนึกเองกับคุณธรรมจริยธรรม
ครับ ครับ
การใช้พลังบวกการใช้ปิยวาจาการได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดี และก็เป็นพลังบวกให้กับตัวเด็กเองในการที่เมื่อเจอกับปัญหาแล้วสามารถจัดการปัญหานั้นได้
อืมครับใน
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยในที่พัฒนาตัวต้นทุนชีวิตขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือในการวัดจิตสำนึก
ครับ
โดยการฟังเสียงเด็กและเยาวชน
อืมครับสำหรับทางออกเรื่องนี้สำหรับคนที่เป็นแม่เองสมมุติว่าถ้าได้เห็นลูกด่าเราแบบนี้หรือว่าแม้กระทั่งลูกเองเนี่ยเราจะมีทางออกกันยังไงหรือว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราควรจะ
ครับ
พ่อแม่ควรจะที่จะให้คำแนะนำลูกหรือว่าควรจะหาต้นสายปลายเหตุกันยังไงดีครับ
ครับ คืออันที่หนึ่งเลยก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่หากเห็นในลักษณะนี้แล้วเนี่ยคงต้องใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติสักนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลอง
ครับ
ทบทวนนะฮะว่าเป็นสาเหตุมันเกิดจากอะไรขึ้นมาเท่าที่สามารถนึกออกได้หากนึกไม่ออกจริงๆเนี่ย
อืม
หากคุณพ่อคุณแม่มีคุณลุงพี่ป้าน้าอาที่คิดว่าสนิทแล้วก็ไว้วางใจได้ ทำนองเดียวกันพี่ป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งครูก็ได้นะฮะ
ครับ
ที่เด็กคนนี้เองเนี่ยเคารพแล้วก็มีความรู้สึกไว้วางใจซึ่งกันและกันอาจจะต้องปรึกษาหารือ
อืม
แล้วก็วางแผนเพื่อเข้าไปสู่กระบวนการของสาเหตุครับ
ครับ ครับอยากให้คุณหมอแนะนำเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นนะครับที่จะใช้สื่อออนไลน์หรือแม้กระทั่งการระบายอารมณ์แบบนี้ว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะใช้วิธีอื่นดีไหมหรือว่าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันมีผลเสียหรือว่ามันไม่ดียังไงบ้างครับ
ครับคือถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวเนี่ย เวลาที่เราใช้ สื่อเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับส่วนตัว
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ เด็กน่าจะมีผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นผู้ปกครองเองเนี่ยเป็นตัวช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาล้อมรอบตัวเด็กเอง
ครับ
ประเด็นที่สองเองเนี่ยการได้มีโอกาสที่จะฝึกฝนนะทุนชีวิตให้มากขึ้นในลักษณะที่ว่าเอากรณีศึกษาที่เกิดขึ้นในสื่อทั้งหลายเนี่ยและลองมาเปิดรับสมองนะฮะให้เด็กได้คิดว่าไอ้ที่เราโพสต์ไปตรงนั้นนะจริงๆมันมีผลกระทบนะ
ครับ ครับ
การใช้อารมณ์และโพสต์ไปในจังหวะนั้นเนี่ยผลกระทบที่ตามมาภายหลังนี่มันอาจจะมากกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้ซะด้วยซ้ำไป
อืมครับอาจจะไม่มีความผิดในทางกฎหมายหรืออาจจะมีความผิดในทางกฎหมายแต่ที่แน่ๆล่ะครับเป็นการผิดศีลธรรมแบบนี้ถูกต้องไหมครับแล้วก็เป็นการไม่มีใครที่ไหนที่เขาทำกับบุพการีหรือว่าพ่อผู้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เรานะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับก็คงต้องมาดูเรื่องราวของจิตสำนึกด้วยครับว่าจะทำยังไงให้จิตสำนึกเองยกระดับขึ้นและคุณธรรมจริยธรรมมีการเน้นในมิติทางการเรียนให้มากขึ้นครับ
ครับ ครับ อืมครับเสียดายเวลาหมดแล้วครับต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ร่วมกันคำแนะนำสำหรับพ่อแม่รวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ